อดีตสวสรรหานายคำนูณสิทธิสมานนั้นได้เปิดเผยนะคะว่าพระราชบัญญัติปิโตรเลียมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ นั้นเขียนขึ้นเพื่อประโยชน์ของผู้รับสัมปทานเพื่อการส่งออกเท่านั้นไม่มีวัตถุประสงค์ให้คนในประเทศใช้น้ำมันดิบที่ขุดขึ้นมาพร้อมแนะทบทวนก่อนที่จะเปิดสัมปทานรอบใหม่ค่ะ นายคำนูณสิทธิสมานอดีตสวสรรหาได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวคำนูณสิทธิสมานภายใต้หัวข้อสองด้านของเหรียญที่ต้องอยู่คู่กันโดยมีใจความว่าการลงทุนของภาครัฐโดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานกับการปฏิรูปพลังงานคิดให้ดีแล้วเป็นสองด้านของเหรียญที่ต้องอยู่คู่กันการลงทุนต้องใช้เงินมหาศาลในขณะที่สถานการณ์ไม่เอื้อต่อการเก็บภาษีเพิ่ม แต่จะใช้เงินกู้ก็มีกรอบวินัยทางการเงินการคลังกำหนดเพดานไว้ทั้งนี้ระบบสัมปทานปิโตรเลียมในประเทศไทยมีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยใช้พระราชบัญญัติปิโตรเลียมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ให้น้ำมันดิบที่ขุดขึ้นมาได้มีโอกาสใช้ในประเทศ เพราะบัญญัติไว้ในมาตรา หกสิบสี่ วรรคสอง ว่าให้ผู้รับสัมปทานได้รับหลักประกันว่ารัฐจะไม่จำกัดการส่งปิโตรเลียมออกนอกราชอาณาจักร อดีตสวสรรหากล่าวต่อว่ากว่า สี่สิบสาม ปีที่ผ่านมาหลักการนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนโดยเฉพาะกับผู้รับสัมปทานรุ่นแรกตามระบบไทยแลนด์หนึ่งที่จะยังมีอายุสัมปทานเหลืออยู่ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นอกจากให้สิทธิผู้รับสัมปทานส่งออกน้ำมันดิบที่ขุดขึ้นมาโดยไม่จำกัดแล้วพระราชบัญญัติปิโตรเลียมยังระบุไว้ในมาตรา ห้าสิบเจ็ด วรรคหนึ่งและสอง ว่าหากจะขายน้ำมันดิบภายในราชอาณาจักรก็ให้ขายในราคาตลาดโลกซึ่งกฎหมายเขียนเพื่อประโยชน์ผู้รับสัมปทานเพื่อการส่งออกเพราะมีกรณีเดียวที่การขายในราชอาณาจักรถูกลงก็ต่อเมื่อเกิดเงื่อนไขตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด วรรคสาม คือน้ำมันดิบที่ผลิตได้ในประเทศมีปริมาณ สิบ เท่าขึ้นไปของความต้องการใช้ในราชอาณาจักรเท่านั้นก่อนจะเปิดสัมปทานรอบที่ ยี่สิบเอ็ด หลักการนี้จึงควรต้องได้รับการทบทวน